ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้รับการประเมินนางสุพัฒนันท์ คงทนศิรินันท์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเรือ วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน และข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน องค์ประกอบที่หนึ่ง ภารกิจ งานที่ได้รับมอบหมายทั้ง ห้า ด้าน จำนวน สิบห้า ตัวชี้วัด ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าดำเนินการวางแผนและจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรม Smart เค อาร์ Model ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำคู่มือและมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมทางการบริหาร Smart เค อาร์ Model ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาดำเนินการจัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สามารถประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภาครัฐและเอกชนเพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยละเก้าสิบ ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พัฒนาตนเอง สี่ ครั้ง จำนวน แปดสิบ ชั่วโมง และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้มีการพัฒนาตนเองเป็นประจำและต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่องการบริหารการจัดการศึกษาโดยใช้ Smart เค อาร์ Model ด้วยกระบวนการนิเทศภายในเพื่อยกระดับผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านกุดเรือให้สูงกว่าระดับประเทศ ขั้นการวางแผนประชุมหนึ่งจัดทำโครงการและแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานดำเนินงานนิเทศภายใน สอง กำหนดปฏิทินการนิเทศภายใน สาม ลงนามบันทึกข้อตกลงในการปฏิบัติงานกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เอ็ม โอ ยู สี่ วิเคราะห์ผลการประเมินระดับชาติตันที่ ห้า วิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาและกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา ขั้นปฏิบัติตามแผน การดำเนินงานของรูปแบบนวัตกรรม Smart K R Model รูปแบบการพัฒนาการบริหารการจัดการศึกษาโรงเรียนบ้านกุดเรือ สู่โรงเรียนดีของชุมชน ขั้นตรวจสอบการปฏิบัติงาน การนิเทศติดตามโดยคณะกรรมการนิเทศภายในและภายนอกโรงเรียน ร่วมกันถอดบทเรียนความสำเร็จ ตลอดจนสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขในการดำเนินงาน เพื่อนำไปพัฒนาโครงการอื่นๆต่อไป ขั้นพัฒนาต่อเนื่องและปรับปรุง หนึ่ง ครูผู้สอนสรุปรายงานผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ให้ผู้บริหารสถานศึกษาทราบ สอง นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์มีดังนี้ หนึ่ง ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านกุดเรือสูงกว่าระดับประเทศ รวมทั้งสองด้านผลต่างร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้าสอง สอง เด็กหญิง อังคณา คำจันทร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทย จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาหนึ่ง เด็กหญิงณัฐนิชามาศบุญโท ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองการบรรเลงดนตรีไทยสอนทองชิงถ้วยพระราชทาน ครั้งที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประกวดดนตรีไทย ระดับประถมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ครั้งที่ สิบหก วันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กชายธินภัทรปัญญาวัน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ประเภท เดี่ยวขลุ่ยเพียงอ วงบ้านกุดเรือ โรงเรียนบ้านกุดเรือ ได้รับรางวัลชมเชย เหรียญทอง ประเภท วงเครื่องสายประสมปี่พาทย์ เด็กชายธินภัทรปัญญาวัน ได้รับรางวัลเครื่องมือดีเด่น ประเภทขลุ่ยเพียงอ เด็กหญิงณัฐนิชามาศบุญโท ได้รับรางวัลเครื่องมือดีเด่น ประเภทซออู้ และเด็กชายทวีศักดิ์ศรียัน ได้รับรางวัลเครื่องมือดีเด่น ประเภทฉาบ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก ยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคมอย่างเคร่งครัด และเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียน กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาทุ่งศรีอุดมและหน่วยงานภายนอกจัดขึ้นสม่ำเสมอ เพื่อดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป